ทุกคนคะวันนี้ตุ่มก็อยู่โซน ลาดพร้าวเนาะลาดพร้าว115ตรงนี้ก็ใกล้โซนบางกะปิเดอะมอลล์บางกะปินะคะบึงกุ่มนะคะตรงนี้ ลาดพร้าว115ด้านหน้าปากทาง115ก็จะเป็น ใกล้รถไฟฟ้านะ ทุกคนอยู่แยก10นะคะทุกคน area โดยรอบก็จะประมาณนี้นะคะ เพื่อนบ้านก็จะประมาณนี้เลย area โดยรอบเนาะเดี๋ยวเราเข้ามาดูด้านในกันนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวตามตุ่มมาเลย ถึงแล้วนะคะทุกคนบ้านเดี่ยวหลังนี้เลยบ้านหันหน้าทางทิศใต้นะคะเพื่อนๆบ้านเลขที่163นี่เลยนะคะดูแอเรียโดยรอบก่อนเดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านในกันนะคะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวรอดูด้านในกันนะคะทุกคนตามมาเลย